ผักพี่น้อง นี่ เก็บไปผัดแซ่บแซ่บเลยจ้ะแหนงอ่อนมันเนาะนี่ นี่ ตัดออกแล้วค่ะแล้วมันแตกขึ้นมาเนาะนี่ เขาเก็บไปผัดกันพี่น้องจ๋าเก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกกระแซบนะคะเนาะ ผัดไอ้น้ำมันหอย แหนงผักค่ะแหนงผัก อืม หลายหลาย แตกแหนงขึ้นมาเต็มเลยค่ะ เก็บไปผัดพี่น้อง อันนี้หัวยังน้อยอยู่นี่อันนี้เขาเอาทิ้งมันแตก บ่งาม นั่น ยังทันใหญ่ กะหล่ำปี
บ้านอยู่สาวเงือกค่ะ
ในเมือง มาต่อรถในเมือง
เธอไปต่อตรงที่พวกพี่จะไปตรงสถานีรถไฟปะ
นี่ อ่าน
ที่เดียวกันแหละพี่วะ
จ้าจ้า แถวสระน้ำ โอ้มีแต่อันใหญ่ๆเลยนี่
สวยมาก กรอบ
กรอบใช่ไหม
ที่เอาไปผัดใส่ปลากระป๋องติดใจเมื่อวาน
โอ้ ดูมีแต่ใหญ่ๆเลยพี่น้อง ไหนเก็บได้โอ้เอามีดมาตัดพร้อม
อืมพี่ไปเอามีดไปแต่
ต้องใช้มีดก็ได้
แต่จิ๊บแต่จิ๊บเขาใช้มือ
นี่นี่นี่
หักเอาง่ายมาก
เต็มถุงเลย
ก็เผื่อเพื่อนไงใครจะเอา
ใครจะหยิบก็หยิบเอาเขาขึ้นไป
จะหยิบก็หยิบเอา
อืม
แต่มาถึงก่อนก็เก็บเลยหักเลย
นี่แหนงมัน เหมือนผักคะน้าเลยใช่ไหม ถ้าเอาไปผัดเนี่ย
จ้ะ พี่ออนในนั้นเหมือนมีอีกถุงหนึ่งปะ
เออ
แล้วถุงกระเป๋าใช่ปะ
ไม่มีนะหนูพี่ก็ว่าพี่ดูอยู่ริมมือ
ถุงอย่างใหญ่
เดี๋ยวไปหาถุงมาเพิ่ม
โอ้ยจาม
มันเก็บมา
เก็บนานจนมันแตกยอด
หนูว่าผัดกระเนยก็น่าจะอร่อยนะพี่ออน เนยอ่ะ เดี๋ยวไปเอาถุงมานะ อันเธอปะ
ลุงเหรอ เหมือนคะน้าอ่อนเลย
นิ้งทำคลิปเหรอ
อืม
เอา เฟซบุ๊กอะไรอย่างพี่อยากดูมั่งพี่ได้ยินแต่ว่าทำคลิปทำคลิปพี่ก็ไม่ได้ดู
Ning in Norway
Ning in Norway ภาษาอังกฤษใช่ป่ะ
YouTube นะเออจ้ะ
Ning in Norway พี่จะได้ดู
YouTube
แล้วเธอทำนี้แล้วเธอก็ไปเข้าไปต่อไปต่อเลย
จ้ะไปตัดต่ออีก
เก่งเว้ย
ถ่ายทีละนิดทีละนิด <laughs> นี่พี่น้อง
เก่งจริง
ไปผัดใส่ปลากระป๋องวันนี้พี่จิ๊บ
เนี่ย ปลากระป๋องใส่
พี่เอา
ใส่อะไรนะ
โอ้มันตาแสบเนาะอ่อนๆนี่ เขาจะถ่ายวันนี้เหรอหรือว่าไง
อืมกลัวเขาจะฉีดเขาจะฉีดยาให้มันตายก่อนแล้วเขาก็ไถ
โอ้
แล้วก็ต้องเก็บ
เก็บไปเผื่อ
หัวกระหล่ำก็ยัง
เพื่อน <laughs> อันน้อย
เมื่อวานไปไหนมา
ๆดูลูก ไม่มีคนอยู่ ลูกไม่มีเพื่อนอยู่ มาแล้วพี่หมวย
มันจะเก้าโมงแล้วยังพี่ต้องไปเข้าห้องน้ำ
เราตัดไว้นานมากระแตกแขนงพี่น้องเพิ่นว่าเอาไปผัดแซ่บ นี่ เอาไปแก่ๆออกโอ้ยเก็บมือเดียวพี่น้องเอ้ย เก็บมือเดียว อ่ะเลือกหาอันงามๆเก็บจักหน่อย เอาไปลองชิมมันว่าแซ่บ เฮ็ดงานสวนก็ได้กินผักพี่น้องเอ้ย หน่อย โอ้ยมื้อนี้แดดร้อนแต่เช้า จักสิได้ปลูกผักหรือสิได้ แบกหญ้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ใส่งามๆโอ้ หักเอาง่ายง่ายพี่น้องนี่ มันเป็นกอไผ่กอมัน เขาสิฉีดยา เขาสิไถ ก็เลยต้องฟ้าวมาเก็บจ้ะ สิปลูกใหม่ โอ้ย มือเดียวพี่น้องเกะกะ ขาตั้งกล้องก็มีได้ในกระเป๋าแต่ว่ามันออกยาก งามอ่อนเอเล่ เขาพาเก็บ เพิ่นว่าแซ่บก็เลยเก็บพี่น้อง โอ้ยหลาย หลายแฮง แต่ถ้าเอามีดมาตัดเขาสิได้แต่อันอ่อนๆมันไง โอ้ย อันไงอันไง โอ้ยหลายพี่น้องเนี่ยแตกเต็มเลย ได้เต็มถุงแล้วนิง ได้เต็มถุงอันนี้เหรอเนี่ย <laughs> ถุงขยะ เอาพอพอพอหาของน้ำก่อน พูนพี่เอ พี่ออยก็พี่จี๊บเพิ่นเก็บ <laughs> บรรยากาศสวนพี่น้อง โอ้ยฮ้อนฮ้อนแต่เช้าเลย นี่ มีวัวนะ ถ่ายต้านแสง ลงพอช้ำ ไปไปเข้าห้องน้ำ ฟาร์มกว้างกว้างพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย